สรยอง เจ้ารู้หรือไม่ว่าดอกไม้นี้มีชื่อว่าอะไร ตัวข้ายังไร้ประสบการณ์จึงไม่ทราบ และไม่รู้จักชื่อของดอกไม้ชนิดนี้ ชื่อของมันคือดอกพกซูโจว ดอกไม้นี้มีถิ่นกำเนิดทางภาคใต้ของแมนจูเรีย หญิงสาวที่เติบโตที่นั่นมักจะปลูกดอกไม้นี้เมื่อชายหนุ่มของเขาออกจากบ้านไปล่าสัตว์ สาเหตุที่ดอกไม้นี้ถูกเรียกว่าพกซูโจก็เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่ชายหนุ่มของนางได้ปันใจไปมีหญิงอื่นหรือได้ทรยศต่อครอบครัว พวกนางจะสกัดพิษจากดอกไม้นี้และจะใช้มันเพื่อลงโทษชายที่ทรยศเหล่านั้น ความน่ากลัวของมันคือพิษที่ไม่สามารถสังหารคนได้ในทันที พิษของดอกไม้นี้จะทำลายทุกเส้นประสาทของมนุษย์ พวกนางจะให้ชายหนุ่มเหล่านั้นได้เจอกับความทุกข์ยากทรมานอันน่าสยดสยองเป็นเวลา3 วัน 3 คืน และหลังจากนั้นพวกนางก็จะปล่อยให้พวกเขาตายในที่สุด และนั่นเป็นเหตุผลที่ชนเผ่าทางใต้ของแมนจูเรียชอบถูกตัดหัวมากกว่าทุกทรมานจากพิษของดอกไม้นี้ ว้าไม่อยากจะเชื่อว่าพ่อของข้าจะพูดอะไรเยอะขนาดนี้ สมองและสติต้องเลอะเลือนเป็นแน่ หากตอนนี้เป็นข้าที่ทำพลาดล่ะก็ เขาคงจะสังหารข้าแบบไม่กระพริบตาแม้ว่าข้าจะเป็นลูกของเขาก็ตาม ขอโทษนะขอรับสรยอง แม้ว่าข้ากับท่านจะเข้ากันได้ดีในเรื่องอื่นๆ แต่ตอนนี้ข้าต้องช่วยตัวเองก่อนที่จะช่วยท่าน ให้ตายสิ นายท่านกำลังตำหนิข้า ที่ข้าเอาหมากของเขาไปใช้แถมยังขัดคำสั่งของเขาอีก เพราะงั้นเขาเลยใช้ดอกพกซูโจนั่นมาเปรียบ นายท่าน ข้าได้ทำความผิดร้ายแรงกับท่านจริงๆ ตาของข้ามืดบอดไปชั่วขณะและข้าได้ชิงตัวนักโทษคนสำคัญของท่านไปเพื่อรีดเค้นความจริง ชายคนนั้น มัคโครยอ ได้โปรดยกโทษให้ข้าผู้โง่เขลาด้วย แล้วทำไมข้าต้องให้อภัยกับการกระทำของเจ้าด้วย คะ หมายความว่ายังไง ความตายของพ่อเจ้าก็ถือว่าเป็นการชดใช้ความผิดที่เจ้าก่อไว้แล้วไม่ใช่หรือ เจ้าจะมาขอโทษกับความผิดที่พวกเจ้าจ่ายไปแล้วทำไมกัน แสดงว่าเจ้ายังมีความผิดอื่นงั้นสิ หมายความว่า หากตระกูลข้าไม่ล่มสลายเพราะราชันสงครามวันหนึ่งก็ต้องล่มสลายเพราะชายผู้นี้สินะ ที่พูดเช่นนั้น เพียงต้องการจะบอกสิ่งนี้กับข้าใช่หรือไม่ หากข้าจะสังหารเจ้าตอนนี้ก็คงไม่แปลกอะไร ก่อนอื่น คนโง่เขลาเท่านั้นที่จะเอาแต่คิดถึงเรื่องราวในอดีต ลุกขึ้นซะ บ้าไปแล้ว เขาสามารถควบคุมพลังได้เพียงแค่ใช้ความคิดเนี่ยนะ แสดงว่าพลังชีพของท่านพ่อเกินขีดจำกัดของมนุษย์ ตำนาน ตอนนี้พลังของท่านพ่ออยู่ในระดับตำนานแล้ว ซอรยอง หากอยากรู้เรื่องอะไรของมักโครยอล่ะก็ ให้มาถามข้าโดยตรง แต่ท่านไม่ไว้ใจข้าไม่ใช่หรอคะ ขออภัยหากข้าพูดเช่นนี้ออกไปได้โปรดลงโทษข้าด้วย อะไรกัน ข้ายังไม่บอกเจ้าอีกหรือ ว่าตระกูลนำกุงได้ชดใช้บาปนั้นไปแล้ว ข้าจะไม่ลงโทษใครด้วยความผิดเดิมซ้ำสอง ในทางกลับกัน ปัญหานี้ยิ่งใหญ่กว่าที่ข้าคิดไว้ เจ้ามีทางออกหรือไม่ลูกชายข้า ค่ะ ขอรับท่านพอ ท่านหญิงซอรยองกำลังจะทำหน้าที่นี้สุดความสามารถขอรับ นางจะไม่ทำให้ชื่อเสียงของกองทัพห้ามังกรต้องแปดเปื้อน ก็ดี พวกเจ้าทั้งสองคนคงจะจัดการเรื่องนี้ได้สินะ หากร่างกายเริ่มเสื่อมสภาพเมื่อใดโปรดจงรู้ไว้ว่าการเคลื่อนไหวจะเป็นเรื่องยากทันที ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง น้ำกุงซรยอง ข้าชอบทุกอย่างที่เป็นนางยกเว้นอย่างเดียวคือตัวนางไม่มีความอดทนเอาซะเลย ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไงคนที่ได้รับชัยชนะจะต้องรอโอกาสและเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นถึงจะลงมือ แต่นางกลับทำไม่ได้นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ตอนนี้ตัวนางลำบากมาก เมื่อสุดท้ายผลของการกระทำนั้นแสดงออกมา จริงสิ เจ้าสืบเรื่องของราชันสงครามไปถึงไหนแล้ว ชื่อจริงของราชันสงครามคือไดซายูขอรับ ตอนนี้เรายังไม่แน่ชัดเรื่องถิ่นกำเนิดจริงของเขา แต่จากร่องรอยอื่นๆเหมือนเขาจะเป็นคนทางเหนือเป็นคนจากโครยอ เขาปรากฏตัวครั้งแรกตอนที่ความขัดแย้งระหว่างตระกูลมยองกับหมู่บ้านแดระยอกเริ่มปะทุขึ้น หลังจากเหตุการณ์นั้นจบลงเขาก็ไปที่ไทหยวนและ ไม่ต้องพูดแล้ว เจ้าไม่จำเป็นต้องบอกเรื่องของเขาให้ข้ารู้ทั้งหมดก็ได้ เจ้าคิดว่านางจะสามารถหยุดราชันสงครามได้หรือไม่ สำหรับตอนนี้ ข้าคิดว่ามีโอกาสเพียง 50-50 ขอรับ 50-50 หรือ ถึงแม้ว่าตระกูลนำกุงจะล่มสลายไปแล้วข้ายังเชื่อว่าพวกเขาก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่บ้าง พลังของราชันสงครามที่เขาปล่อยให้พวกเราได้รู้ระดับนั้นเกือบเทียบเท่ากับสี่ผู้ทรงเกียรติ หากนั่นเป็นเรื่องจริงล่ะก็ ข้าคิดว่าตระกูลนำกุงที่เหลือรอดคงลำบากแล้วล่ะ ถ้าตระกูลนำกุงเอาชนะชายผู้นั้นได้มันจะเป็นบทพิสูจน์ว่าพวกเขายังมีประโยชน์ต่อเราและฝ่ายเราก็ยังได้รับผลประโยชน์นั้น แต่หากเป็นฝ่ายราชันสงครามได้รับชัยชนะมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายต่อเราเช่นกันที่จะกำจัดพวกที่เหลือของตระกูลนำกุง เฮ้อเฮ้อไม่ว่าทางไหนก็น่าสนใจทั้งนั้น ท่านหญิงซอรยอง ตระกูลอิมยังไม่แจ้งข่าวใดๆมาเลย เป็นไปได้ว่า พวกเขาทำภารกิจล้มเหลว ขนาดตระกูลอิมที่แข็งแกร่งถึงเพียงนั้นยังล้มเหลว แล้วท่านมีแผนอื่นสำรองไว้หรือไม่ ตอนนี้ราชันสงครามต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งในแม่น้ำแยงซีแน่ เพราะนั่นเป็นสถานที่เดียวที่สมาคมนักสู้เหล็กไม่สามารถเข้าถึงได้ แม่น้ำแยงซี แสดงว่า ใช่แล้ว ข้าได้ว่าจ้างพวกสุโรแชร์แห่งแม่น้ำแยงซีเพื่อจัดการเรื่องนี้แล้ว ราชันสงครามเอ๋ย ยินดีด้วยจากใจที่นางลงทุนทำทั้งหมดก็เพื่อสังหารเจ้าโดยเฉพาะ เหตุใดเจ้าถึงแย่งความสนใจจากหญิงสาวที่ข้ามีใจให้ไปแบบนี้เล่า อิจฉาเหลือเกิน เรื่องนี้ทำให้ข้าตื่นเต้นสุดๆ เจ้าคงลำบากมากสินะ เรื่องนี้มันเกินตัวเจ้าจริงๆ ขอร้องข้าสิ แล้วข้าจะสังหารเขาเพื่อเจ้า อย่างท่านเนี่ยนะ ตอนนี้ราชันสงครามมีอำนาจมากขนาดไหน เอ มากกว่าข้าอีกหรือ ก็อาจจะ เฮ้อ ก็ไม่เท่าไหร่นี้ เจ้ากำลังบอกว่ามีเสาหลักท่านหนึ่งสั่งให้เราจับราชันสงครามให้งั้นหรือ ถูกต้อง เขาต้องการให้คนของฐานนกซูเข้าแทรกแซงและยึดฐานที่ตั้งอันทรงพลังทั้ง18แห่งแม่น้ำแยงซี เป็นดังเจ้าว่า แต่ทำไมจู่ๆเขาถึงอยากให้เราจับราชันสงครามด้วยล่ะ ฐานที่ตั้ง18แห่งของแม่น้ำแยงซี เขายังบอกอีกนะว่า หากพวกเราทำสำเร็จจะให้เราเข้าร่วมการประชุมครั้งใหญ่ครั้งถัดไป ฐานที่ตั้งนกซู พรชอ อย่างที่เจ้ารู้ ฐานที่ตั้ง18แห่งของแม่น้ำแยงซีจะถูกแต่งตั้งโดยผู้มีอำนาจสูงสุด แต่พวกเรานั้นแตกต่างเราเลือกคนจากความแข็งแกร่งของพลัง จากมุมมองของพวกนั้นการกระทำของเราไม่ต่างจากพวกกบฏ นั่นคือเหตุผลที่กลุ่มเราไม่ได้รับเลือกให้มีส่วนร่วมในการประชุมที่ถูกจัดขึ้นทุกๆ3ปี และนี่ก็10กว่าปีแล้ว ที่เราเข้าร่วมกับฐานที่ตั้งอื่นๆและพัฒนาทักษะไปอย่างรวดเร็วพร้อมๆกัน เราจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะกลายเป็นเสาหลักที่ไม่ว่าใครก็ไม่อาจแตะต้อง ช่วง10ปีที่ผ่านมาเราได้รับพลังและอำนาจมากมาย หรือว่าเจ้าไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนี้ไปอีก10ปีงั้นหรือ ข้าเห็นว่านี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเรา ข้าเห็นด้วยกับท่าน แม้ว่านี่จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเราแต่มันก็เป็นความเสี่ยงที่สาหัสเช่นกัน ราชันสงครามคือสุดยอดนักศิลปการต่อสู้ที่จะยกระดับชื่อเสียงของเราในโลกของมูริม เพราะงั้นเราต้องวางแผนให้รอบคอบกว่าที่ผ่านมา ข่าวลือเรื่องความแข็งแกร่งของเขานั้นอาจเป็นความจริง เกรงว่าการมีอยู่ของราชันสงครามนั้นอาจเป็นอันตรายต่อฐานที่ตั้งนกซูของเรา เป็นเรื่องดีที่เราจะหยิบเรื่องนี้มาพิจารณาอย่างถี่ถ้วนขอรับ เสาหลักของฐานที่ตั้งนกซู พรชอ ถูกของท่าน ข้าเข้าใจความกังวลของท่านเป็นอย่างดี แต่ข้าก็ยังลังเลในหนทางที่พวกเราเลือกอยู่ดี ก็นะ แต่ ที่ข้าพูดไปเพราะเรามีโอกาสชนะอยู่ยังไงล่ะ แม้ว่าราชันสงครามจะทรงพลัง เจ้าคิดว่าเขาจะสามารถต่อสู้ได้ในสถานที่ที่จำกัดได้หรือไม่อย่างเช่น แม่น้ำนะ หากเราต่อสู้กับเขาในสถานที่จำกัดแล้วล่ะก็ เขาอาจจะไม่สามารถดึงพลังมาใช้ได้ทั้งหมด นอกจากนี้ถ้าเราสามารถจับราชันสงครามได้ ฐานที่ตั้งนกซูของเราจะโด่งดังทั่วมูริมทันที นี่เป็นโอกาสที่ข้าตามหามาตลอด แล้วอย่างนี้เราจะไม่รีบคว้ามันไว้ได้ยังไง เสาหลักฐานที่ตั้งนกซู มนุษย์ฟันฉลาม ทกมูจอง ท่านไม่เป็นอะไรนะขอรับ ก่อนหน้านี้ที่เลือดออก มันไม่ใช่เลือดของข้าหรอกเป็นเลือดของพวกนั้น ร่างกายข้าไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากมาย ร่างกายเจ้าล่ะ ดีขึ้นบ้างหรือไม่ ข้ายังขยับตัวมากไม่ได้แต่ก็ดีกว่าก่อนหน้านี้ขอรับ ตอนนั้น ท่านน่าจะเลือกทิ้งข้าไว้ ไม่สิ ในสถานการณ์เช่นนี้มีแต่ต้องทิ้งตัวถ่วงเช่นข้าไว้เท่านั้น แต่ทำไมถึงไม่ทำล่ะขอรับ หากทิ้งข้าคนไร้ประโยชน์เช่นข้า ท่านและผู้อาวุโสฮงคงไม่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยง นั่นก็เพราะเจ้าไม่ยอมแพ้ในการมีชีวิตอย่างไรล่ะ ไม่ว่าจะปกป้องตระกูลหรือปกป้องสหายของเจ้า แล้วอีกอย่าง ข้าไม่มีทางทิ้งสหายของตนไว้ด้านหลังหรอก นั่นคือเหตุผลที่ข้าช่วยเจ้า เท่านี้ก็เพียงพอแล้วล่ะ ขอบพระคุณขอรับ งั้นเจ้าพักผ่อนต่อเถอะ ข้าจะไปด้านนอก แม่น้ำแยงซี สุดลูกหูลูกตาจริงๆ นี่คือแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดสินะ ที่แม่น้ำกว้างใหญ่เพราะมีพื้นดินเพียงพอ และเหมือนนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดภูเขาสูงเช่นกัน ไม่อยากจะเชื่อว่าพวกเขาไม่รู้ถึงสถานที่ที่มีพื้นดินมากมายขนาดนี้ นี่พวกเขาสมองน้อยหรือมีความโลภไม่สิ้นสุดกันแน่ หืม ฮันซู ท่านอาจารย์ รับสิ่งนี้ไปสิ แม้ว่ามันจะดูเป็นดาบธรรมดาธรรมดาเก่าๆ แต่ดาบเล่มนี้เพียงพอที่จะปกป้องตัวเจ้าเองได้ สิ่งที่นักดาบควรมีคือความกล้าหาญในเจตจำนงที่แน่วแน่ต่อการไม่ถูกเอาเปรียบและ ดาบเล่มนี้
เฮอ
แม้ว่าท้องฟ้าและธรรมชาติจะดูกว้างใหญ่มากก็ตาม พวกมันก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เทือกเขาจงหนานแคบไปสำหรับข้าแล้ว ใครนะ ดูไม่เหมือนชาวบ้านทั่วไปเลย อะไรอีกอ่ะ หรือว่าคนรู้จัก เปล่า ไม่มีอะไร ได้เวลาพอดี หัวหน้าคุมเรือมายอมมูลของกลุ่มพ่อค้าสวรรค์คงเตรียมต้อนรับเราแล้วละมั้ง มากับข้าเถอะมาดื่มด้วยกัน ขอทานจากขยบังและชายหนุ่มผู้มีในตาสีฟ้า ทั้งสองดูไม่เข้ากันเลยสักนิด แต่กลับลงตัวกันอย่างน่าประหลาด สักวัน ข้าก็อยากจะร่วมเดินทางกับสหายข้าเหมือนกัน หืม เรือประมงหรือ ว่าแต่ทำไมเรือประมงเล็กๆแบบนี้ถึงกล้าล่องเข้ามาใกล้เรือสินค้าได้ล่ะ มาใกล้ขนาดนี้ข้าแน่ใจว่าพวกเขาคงไม่ได้อะไรกลับไป ยิ่งพวกเขาใช้อวนหาปลาอีก ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย พวกนั้นคงไม่ใช่ชาวประมงธรรมดาธรรมดา สงสัยคนพวกนั้นคงจะเป็นพวกที่เชี่ยวชาญทักษะการต่อสู้ แปลกชะมะ ยิ่งข้าคิดก็ยิ่งไม่สมเหตุสมผล แสดงว่า เป็นเรือลำนั้นใช่หรือไม่ ราชันสงครามตาแก่ขยบัง และมัคโครยออยู่ในเรือนั่นสินะ ขอรับ ทางเราไม่สามารถยืนยันได้ว่ามีมัคโครยอมากับเรือลำนั้นหรือเปล่า แต่ข้าแน่ใจว่าราชันสงครามกับผู้เฒ่าหงอยู่ที่นั่นขอรับ และอีกอย่างเรายังแน่ชัดอีกว่าเจ้าของเรือสินค้าลำนั้นเป็นของมายอนมูลที่เป็นคนของกลุ่มพ่อค้าสวรรค์ ตอนนี้มั่นใจได้เลยว่าข่าวลือที่กลุ่มพ่อค้าสวรรค์เป็นพันธมิตรกับราชันสงครามนั้นเป็นความจริง ข้าจะทำตามแผนที่ท่านเสาหลักได้ตัดสินใจ แต่ถึงยังไงข้าก็ไม่เห็นด้วยกับแผนนี้เท่าใดนัก หากราชันสงครามแข็งแกร่งพอๆกับข่าวลือที่เราได้ยิน ข้าคิดว่ากลุ่มนกซูของเราไม่สามารถเอาชนะชายผู้นั้นได้แน่นอนขอรับ กังวลบ้าอะไรของเจ้ากัน ถึงชายผู้นั้นจะแข็งแกร่งขนาดไหนแต่เขาก็อยู่บนเรือที่กำลังล่องในแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุด หากเรือนั้นถูกพวกเราทำลายผลสุดท้ายก็คือจบ แผนทั้งหมดคือสังหารเขาก่อนที่พันธมิตรของมันจะรู้ตัว มันไม่สำคัญว่าไอ้พวกนั้นจะเก่งแค่ไหนแต่แม่น้ำแห่งนี้คือบ้านของข้าเขาไม่มีทางเอาชนะเจ้าของบ้านได้ แต่ถ้าหากมันจวนตัวจริงๆข้าก็จะกำจัดเขาด้วยราชาหอกทั้ง8เอง สังหารมันไม่ให้เหลือซาก แล้วทำให้มันกลายเป็นผีเฝ้าแม่น้ำแยงซี ว้าฮ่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 า